สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน ฮะ หยัง ป๊าดโถ ส่ำอายุเลย ป๊าด หมกเด้เนาะพี่น้องเนาะ หนองลุ่มบ่นี่นะ ปลาตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้อแลงกินลาบปลาอีกแล้วนี่มื้อแลง เฮาสิซอเกล็ด แล้วก็สิเข้าตู้เย็นไว้ ซอเกล็ดแล้วเข้าตู้เย็นไว้ เพราะมีต้องการขี้มันจ้ะ แต่ตอนนี้เฮาสิกินแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ย่านเด้ โอ้ย มาหาปลาดุกครับ เอากระตามาใส่
นั่นๆๆ บ่ย่านบ่
เอาใส่กะโหลกนั่นนะ อ๋อ พี่น้อง มื้อแลงเฮาก็กินนี่แล้ว มื้อแลงนี่
ตัวเดียวพอเลย
พอมีแม่มีเพิ่นโทรบอกว่าให้ขึ้นมาเอาปลา ว่าซั่น เอ้า คาหยังลูก คาคอปลา เฮ้ย ปลา ปลา นี่ คาคอปลา ปลาตัวใหญ่ เฮ้ย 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 เออ ใส่ปลาให้ซะก่อนฮะ เฮ้ย ตอนนี้กินแกงหน่อไม้ไปก่อนพี่น้อง ต้มเฮาก็เย็นน้ำกินนี่ กินแกงหน่อไม้ไปก่อน พ่อมีกับแม่มีเพิ่นกินข้าวอยู่นา เฮาสิเย็นน้ำอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็สิได้แกงพี่น้อง รอลุ้นตอนกินพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพื่ออุกขลุกผู้เดียว ปลาก็สิได้ซอเกล็ดไว้ ซอเกล็ดแล้วก็สิเข้าตู้เย็นไว้ มื้ออื่นจั่งสิลาบ เอ้ย มื้ออื่น มื้อแลงสิลาบ ลาบหรือสิหมกเนาะ คิดก่อนพี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังมื้อแลง หมกก็แซ่บได้พี่น้องเอ้ย หมกห่อใบตองเนาะ มาเด้อพี่น้อง แล้วแหละพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ คั่วแมงจีซอน อาหารเที่ยงเฮา แมงซอนเฮาไปเหยียบมื้อเช้านี่ ได้หลายเติบพี่น้อง ได้กว่าถ้วยนี้ได้ เพราะว่ากินไปนำ มาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้สดพี่น้อง ผักกะแยงอ่อน กะบ่อ่อน ผักกะแยงแก่ ใส่หมากบวบแน่ หมากบวบหน่วยเดียวหนึ่งดอก หมากบวบเพิ่นก็ดี พอไปซื้อว่าซั่นซะ มาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อทุกคน กินข้าวเที่ยง โอ้ย บ่แม่นข้าวเที่ยงดอกตอนนี้นะ มัน <laughs> บ่าย 3 บ่าย 3 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย กินข้าวกันดิ มามามาพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ลงมือก่อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันฮ้อนลูกหละ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย ลูกข่อยอะ ทู เออ ทูย่า เออ ทูย่า มามัม โอ้ย ฮ้อนแท้ๆ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ลูกข่อยอยาก มักแท้ๆ แกงหน่อไม้นั่น เหาะจะลูกเอ้ย อย่าไปมาครับ อ่ะอย่าไป มันจะจุไหมเนาะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
อยากแห้ง
อยากแห้ง มาแกงหน่อไม้สบายดีพี่น้องบอกให้กินไปลูกเอากินไปลูก เอากิน นี่ นี่อยากให้แม่กินหรืออยากแห้งกันดิ อยากกินแต่ตอนมันน่ะ ป้าโตหูผาหูผา
เห็นเนาะ
เป่าเป่า ทุยา ทุยา เนี่ยคือหนามหัว
ไปลูก
เอา ลืมข้าวว่ะเดี๋ยวนี้
ข้าว
กินแล้วก็สิไปซอกเก็ดปลา
ไม่อยาก
มันเป็นว่าจูมันจะจูมัน น้ำเพชรมันออก เขาต้มให้ซื่อๆก็บ่กิน
เขาเก็บไปไหนไม่อยาก เขาเก็บไปกิน ไม่อยากไปกินปลาปลาเนี่ย ไปกินอะไรเนี่ย
กินแล้วละมาทำน้ำเนาะเอามามาอะไร กินแล้วเราไปซอกเก็ดปลาเลย
เบิ่นยายจ้ะ
เราบ่กินแล้วเหรอ ซอกเก็ดปลาแล้วเอาเข้าตู้เย็น โอ้ย เผ็ดบ่
เขาแล้วเจ้าบ่ใส่ขี้
เอาก็ใส่ที่ขี้ซะก่อน
เจ้าเอาแล้วใส่
ที่ใส่ดอก ซอส โอ้โห
มีเพลง
แซ่บบ่ลูก ฮ้อน สดฮ้อนๆ อากาศก็ฮ้อนๆ คันบ่เอาอันนี้ลง
อ๋อแล้ว น้ำได้
เฮ้ย มันเขาเจ้าว่ามันหัวใจหักคน เออ มันสิฮ้อน มันสิหนาว
เดือน 2 หาหนาว มันสิหนาวเลย
ถ้าดอก บุญบ้านเฮาก็ บุญบ้านเฮาก็เลย
เสาร์
สองมื้อ
เป็นเรื่อยอะ
มื้อพี่น้อง
บ่ทันหนาวติ
มันฮ้อน
คั่วแมงซอนพี่น้องเอ้ย ลองกินกับแกงหน่อไม้ เขาเจ้าแล้วบางคนก็เขาเจ้าแกงใส่หน่อไม้ แม่นมัน
ลงมาอยู่ไกล
แซ่บบ่ลูก นี่ไง ใส่พริกนิดเดียว กินน้ำ <laughs> กินมันยังเข้าไป มันฮ้อนได้ลูก เสียงครึงๆ เขาเจ้าขึ้นเฮือนเขาเจ้า ในบ้านนี่แหละพี่น้อง เขาเจ้าฆ่างัวเว้ย ขึ้นเฮือน แซ่บบ่ลูก นี่ นี่
มันเผ็ด ใส่บ่หลายกะเผ็ด
พอลูก พอ พอละ จักหน่อยจะสิป้อนเขาเลย พอแล้ว พอนะ หน่อไม้ยามนี่หาอึด หายากเลย เอาน้ำมันก็ลูก น้ำในหม้อ เขา เขา พอ พอ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี พ่อมีกับแม่มีกินน่ะ ข้าวอยู่นา รักษาแบ้